สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็ผมคุสอับดุลลาฮิมในช่องบัง สาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนรีเซ็ต scoreboard จำนวนการตายนะครับก็มีท่านผู้ชมคนหนึงขอมานะผมก็จะมาสอนให้ตามคำขอเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้อ่าคือใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมสอนสร้างนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ซึ่งผมก็สอนสร้างไปแล้วนะครับเป็นแบบอ่าสอนใช้คำสั่ง scoreboard นับจำนวนการตายมั้งนะครับ ชื่อคลิปนั้นนะนะอ่าก็ในคลิปนั้นเนี่ยผมใช้เป็น bedrock ใช่ไหมแต่เนี้ยผมแบบตกแต่งเป็นบล็อกเพชรนะก็จริงๆให้ใช้ bedrock นั่นแหละไม่ต้องเป็นบล็อกเพชรหรอกนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับจริงๆให้ใช้บล็อก bedrock นะนี่ผมแค่ทำเพื่อความสวยงามไม่เล่นเฉยๆนะครับอ่ะโอเคก็วิธีการรีเซ็ตก็ผมที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็ตอนเนี้ย เรามีอยู่ยี่สิบเก้าไหมเดี๋ยวผมจะลองใช้วงจรให้ดูก่อนนะฮะเราตายไปแล้วยี่สิบเก้าใช่ไหมมันขึ้นบอก entity สามสิบเจ็ดตายไปยี่สิบเก้าครั้งอันนี้ผมผมจะทำให้ดูนะว่าเวลาใช้วงจรนี่มันจะเป็นยังไงครับ ทำไมไม่โหลดวะเอามาใกล้ๆก่อนอ่ะ ทับ มันจะคิวตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะ คือเวลาผมเข้า map ใหม่ๆเนี่ยมันชอบ bug อย่างเงี้ยแป้นพิมพ์เนี่ย I L L โอเค แล้วกด Q ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับไอที่สามสิบเจ็ดอ่า ตายไปเป็นสามสิบครั้งนะ เมื่อกี้ยี่สิบเก้าใช่ปะตอนนี้กลายเป็นสามสิบแล้วนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนรีเซ็ตนะ ให้มันกลับมาเป็น อ่าศูนย์เหมือนเดิมนะ รีเซ็ตจากสามสิบกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้ไปที่ช่องแชทนะครับ จะใช้ในช่องแชทหรือ command block ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ใน command block แล้วกันนะ เพื่อความช่วย เพื่อความเท่ ทับ รีเซ็ต command block ก่อนนะครับ ทับ G I V E เว้นวรรค at P เว้นวรรค C O M M A N D รู้สึกว่าแป้นพิมพ์มันกระตุกกระตุกอย่างไรไม่รู้ B L O C K ปุ๊บเสกมา ก็จะได้เป็น command block ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ตั้งไปนะฮะ แล้วก็ เอาปุ่ม ปุ่มนะครับนี่อยู่นี่ button หรือเปล่า stone button หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เอา button ไหนก็ได้นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ เอาเป็น acacia แล้วกัน ชอบ สีมันสีส้มเหมือน command block เลยด้วย ก็กดเข้าไปใน command block เลยครับ แล้วก็มาตรงที่พิมพ์ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะ ทับ scoreboard เว้นวรรค player เว้นวรรค remove เว้นวรรค at p แล้วก็เว้นวรรค test หนึ่งนะครับ จริงๆ ให้เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นอ่า เดี๋ยวนะ เราจะให้มันเหลือเท่าไหร่นะครับ ให้มันเหลือ เมื่อกี้เราตายไปแล้วยี่สิบเก้าใช่ไหมเราก็ใส่ไปยี่สิบเก้านะครับ เราคือ อันเนี้ยเราจะให้มัน remove ไปเท่าไหร่ ถ้าเราจะ reset ก็ให้เราดูนะว่าเราตายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ scoreboard player remove เว้นวรรค at เว้นวรรคก็ at p แล้วก็วรรค test นะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ คือผมตายเท่าไหร่สามสิบใช่ไหมถ้าผมตายไปสามสิบผมก็ต้องใส่สามสิบนะ ผมจำผิดเมื่อกี้ผมตายไปยี่สิบเก้าแต่ตอนนี้สามสิบแล้ว อ่ะสามสิบถ้าผมตายไปสามสิบผมก็ใส่สามสิบนะ ผมตายไปห้าสิบผมก็ใส่ห้าสิบ อ่ะโอเคเท่านี้เราก็ใส่จำนวนการตายให้ตรงกับจำนวนที่เราตายไปนะครับ ที่ขึ้นตรง scoreboard นะ แล้วก็กด ก็จะกลับมาเหลือศูนย์เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเค ก็แค่นี้เลยแค่นี้แค่นี้แค่นั้นแค่นี้อย่าไปกดซ้ำนะถ้ากดซ้ำเดี๋ยวมันติดลบนะครับ ติดลบคือยังไงคืออย่างนี้ นะลบสามสิบ แย่เลยนะฮะติดลบก็ ถามว่าถ้ามันติดลบอย่างนี้แก้ยังไงนะฮะ ก็ให้ตั้ง command อีกอันหนึ่งแล้วก็ พิมพ์ไปนะฮะถ้าสมมุติมันติดลบนะเผื่อไปกดติดลบไปแล้ว ก็ให้ให้ทำอย่างนี้ แต่คุณลบออก ลบออกคำว่า remove ออกและเขียนว่า add เข้าไปแล้วก็เป็นวรรค t e s t แล้วก็เป็นวรรค มันลบสามสิบใช่ไหมเราก็เพิ่มเป็นสามสิบ สามสิบสิอ่ะอย่างนี้ แล้วผมก็แปะปุ่มแล้วก็กด ถ้ามันติดลบไปเท่าไหร่นะครับ เราก็เขียนจำนวนไปตามมันนะผมก็เขียนไปสามสิบ กดปุ๊บ อ้าวทำไมวะ player อ๋อผมลืมคำว่า at p นะครับลืมคำว่า at p ขอโทษ กลับไปกลับไป at at p อ่ะโอเคเสร็จแล้วกด อ่ะก็กลับมาเป็นนี้เหมือนเดิมอ่ะก็ป้องกันการติดลบนั่นเองนะสมมติติดลบเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงกันอีกว่าจะแก้ยังไงนะครับก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการ reset scoreboard แล้วก็ แก้การติดลบของ scoreboard นะครับก็สมมุติเราตายไปสามสิบครั้ง เราก็เขียนจำนวนไปสามสิบอย่างนี้ แล้วก็กดตุ่ม ปุ๊บไปอย่างนี้มันก็จะ reset เป็นศูนย์นะส่วนถ้าเกิดใครเผลอไปกดแล้วมันติดลบก็ ให้ทำ command แบบนี้ แล้วก็ใส่จำนวนตามที่มันติดลบนะครับ แล้วก็กดตุ่ม ปึ๊บมันก็จะกลับมาเท่าเดิม โอเค ก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เป็นการสาธิตง่ายๆนะครับ โดยการ reset จำนวนการตายก็ตามที่มีคนขอมาก็ผมสอนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ ก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ก็มีอะไรยังไงขอผมมาได้เลยนะครับ ให้ผมช่วยสอนอะไรก็ขอมาได้เลย ถ้าเกิดผมมีความสามารถในการจะสอนก็เดี๋ยวจะสอนให้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย